เอาแล้วครับทุกคนเราก็ไปอยู่กับไปครับ EP ที่เท่าไหร่ครับคุณน้ำ
EP ที่6ครับ
ครับ
เย
เย้้แล้วฮะเหมือนเป็นเสียงตัดอย่างนี้ โอเค เราจะจบเกมให้ได้ครับ EP นี้ รู้สึกเอียนแล้วครับ
ที่นี่ มาอยู่แล้วที่นี่บ้านก็สร้างแล้ว
โอเคโอเค เราจะจบไงดีครับคุณน้ำ
จบอย่างนั้นแหละ
อ้าว ยังไงล่ะ
อย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่พาทัวร์บ้านหน่อยครับที่คุณน้ำสร้าง
เฮ้ยบ้านเรานี่ไม่ต้องตกแต่งเอาแค่โครงก็สวยก็พอแล้วครับ
ฝรั่งไม่ได้อยู่ครับ
อันนี้คือที่นอนอันนี้คือเตียงนอน
เอ้ย โอ้ย
แต่ก่อนเคยเห็นบนหนาวหนาวจัดให้เลย
โอ้โหอันนี้หนาวตายเอ้ยร้อนตาย เอ้ยทุบดิทุบทุบทุบแล้วทำอันนั้นอะทำประตูนรก
เฮ้ยเอาตรงนี้ดีกว่าเฮียดูปลอดภัยกว่า
เฮ้ยไม้เพื่อน
อย่าไปหวั่น
<laughs> ไม้ เดี๋ยวไม่วางตรงนี้ เดี๋ยวเอานั้นมาให้
ไปแอกอ้ายหายไปไหนวะ
จะไปรู้กับอ้ายไหมครับ ทำในบ้านแน่นะ
เฮ้ยลาวาแล้ว
แน่ใจนะ วางตรงไหน
อย่าไปหวั่นดิ
จะไปเอาน้ำมาให้ไปเอาน้ำมาให้
เฮ้ยไฟใบม่านกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นไม่มันแค่โดนกระจกเฉย
มันก็ไหม้ไหมเสียงไหม้มาเลย <laughs> ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ช่างมันวางไปเลย ไปเป็นตัวใหญ่หน่อยดีกว่า
ต้องเอาตักลาวามา
ไม่ต้องขี้เกียจ
จะต่อบล็อกนี้เลยเหรอ
ขุดกัน
1 hour later.
โอเค โอ้ไม่เท่เลยยืนบนบล็อกโอ้โหไม่เท่เลย
ไฟแช็กไฟแช็ก
ไม่ใช่ยังไงวะไปอยู่ในตัวอยู่ในตัวโอเค เฮ้ยขนาดไฟได้ไหม
ลองดู
เออไม่ได้ กาก ว้าย เราไปจบเรื่องนี้กัน
เป็นนักธนู
เราไปจบเรื่องนี้กัน
เรื่องฟาร์มไอแท่งไฟก่อนดิ
เอาว้าย เอา
อะไร
อ๋อเมื่อกี้เผยจุดบ้าน
โอ้โห โอ้โห
อะไร
มาตรงไหนมา
มาตรงไหน
ไอ้เจ็ดแม่
อุ้ยเออ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาหินก่อนเอาหินออกมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยน้ำมี
เอาหินออกมาก่อนแป๊บนึง
เสื้อกันไฟมีเสื้อกันไฟไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็บ้าแล้วแอปเปิลทอง โอเค อะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาว่าระวาเหรอ
มาจากไหนมาทางไหน
ไม่รู้ เขาไปทางนั้นนะ
นี่นึกมาอะไรวะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เอ้ยเกิดมาก็โอ้โหไอ้สั่งไอ้สายวางประตูตรงนี้ไว้เหี้ย
จะไปรู้ไหมมีเวลาแค่4 นาที อ้าว อะไรวะเนี่ย ทางนี้ทางตัน ทางตัน ท่านครับตามมา
โดนคนเลี้ยงเอาไว้
เพียงอะไรเนี่ย แนะนำให้กินเลยดีกว่าคนที่ไหน
แค่กินแล้วออกไข่ ไว้ทุ่งว่าวันๆไม่ทำต้องทำอะไรนี่หว่า
ขึ้นมาขึ้นมา
เกิดมาเป็นไก่
เป็นอะไรกับไก่
โดนคนเลี้ยงเอาไว้ เฮ้ย เฮ้ย
ขึ้นมาสิครับพี่ ตามมาตามมา โอเคทางนี้ครับทางนี้ครับ ใกล้ๆเลย โอ้ยตะแกรง
เพลงติดหูจ้า
ขึ้นมาข้างบนนะ เห็นยังครับ อะไร เฮ้ยหมูย่างต่อหน้าเลย
หมูเด้ง
อ่ะ ทางนี้ครับทางนี้ครับตามมาครับท่าน เดี๋ยวจะพาท่านไปนะครับ
เดี๋ยว
ว้า
เหี้ย
ไอตัวนี้จะเจอกันอีกแล้วนะ นี่คนดูครับสิงโตเทพปะล่ะ
ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยง
โอ้ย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 อันตรายเพื่อน ตามมาตามมาเห็นยังเห็นยัง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยอันตรายอะ
มึงเบ้าเนี่ยมึงเบ้าเนี่ย
เฮ้ยน้ำมาทางนี้น้ำมาทางนี้ เพื่อเจอของดี
มึงเบ้ามึงเบ้า
คนที่ไหน
เกิดมาเป็นไก
ตาม่มาตามมาตามมา
โดนคนเลี้ยงเฮ้ย
<laughs> ตามมาตามมา
เฮ้ย
ไม่อย่าไปเหยียบไข่ มันคือไข่ไก่
นี่เขาร้องเพลงใช่ไหม
ใช่
ยี่ไฟไหม้บ้าน
พร้อมยังครับพวก
เยี่ยต้องข้ามเลย เฮ้ย
ต้องเผื่อไว้ดีกว่า
เจ้าอยู่ไหน เอ็งอยู่ไหนมาตอน
อยู่ข้างล่างไง
ข้างล่างไหนวะ
ดูในแผนที่ดิอะไรที่อยู่ตรงลาวา น้ำเห็นเขาเปล่า
ฉันเกิดมาเป็นไก่
ตามมาแล้วครับพวก
กำลังไปกำลังไป โน่นเลี้ยงเอาไว้
ทำทางเผื่อไว้ก่อนไง เผื่อเรามาอีกที เราน่าจะอยู่ยาก เอ้ยช่างมัน
เกลียดไฟว่ะ
เอ้ยเขาเกลียด
เฮ้ยตะวัน
ฮะ
มันมี FC ตามเองมา
ตามมาไกลเลยอ่ะ ไปเราขึ้นไปข้างบนกัน
เป็นไก่
ระวังเห็ดพิษนะ ไม่สิมันคืออะไรไม่รู้ ปลาหาทางขึ้นหาทางขึ้น
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย เอ้ยอะไรยิงมา
ชิบหายแล้ว
อะไร
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตะวันเขาอยู่ข้างหลัง
วาย อายช่วยด้วย น้ำ
เฮียพี่ตินเลือดตั้ง41
เอ้ยเอ้ย
ตะวันมา
หาเบรดตีเบรดตีเบรด
อยู่เพื่อน
น้ำตีไฟ
เฮ้ยอ่านมาอุ้ยตะวัน
อุ้ยของดีของดี
เฮ้ย จะระเบิดจะระเบิด
ระเบิดเลยตีเบรดตีเบรด
ในเบสวะ
ข้างหน้าไงไอตัวไฟอ่ะ อ้าว
โอ้โห ตีมันไม่ไกลเลยว่ะโทษที
อะไรเนี่ย มันคืออะไร
ไม่แท็กตกลงไปในเราอ่ะ
เชื่อมเหรอ
เฮ้ยนี่ไงตะวันจุดฟาร์มของเรา
เจ๊เอ๋กัดไฟจ้า ติดสตันด้วยซะ
เปลี่ยนสายก่อนเปลี่ยนสายเปลี่ยนสายด้วยความไวสูง
กัดไฟจ้า
เกิดมาเป็นไก่
เอา อ๋ออย่าทำไมไม่ได้แท่งเลย อย่าตีเขาตกนะเฮ้ย ติดสตันด้วยซะ เขาจะเอาให้หนำใจเลย
1 hour later.
เอาไป
จะไปผิดอันหรือเปล่า
คนดูครับเหมือนว่าจะมีปัญหาแล้วครับมันใช้ไม่ได้
บอก
<laughs> มันใช้ไม่ได้
มันต้อง มันต้องไปที่ไหนหรือเปล่า
ไม่รู้เสีย
นรกหรือเปล่า
ไหนไหน
จะเกิดมาเป็นไก่อีกละ
อะไร
พอเลิกเกิดเป็นไก่หลายรอบละ
ไม่ใช้ดิไม่ใช้ดิ
ใช้ดู ต้องมีอะไรมันใช้ได้สักที่
โอ้ยติดอะไรโอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ตะวัน กลับ ต้องมีสักที่ดิที่มันต้องตีมันก่อน
โอ้ยยังไงดีเนี่ยยังไงดี
Ender อะไรไม่รู้อะ Ender Eye
ฝากไปหาบอสที่โหดที่สุด คนดูครับเราขออนุญาตเสกบอสตัวหนึ่งนะครับเราจะสู้กันแล้วจบนะครับโอเคไหมโอเคโอเคตามนั้น
มันอยู่ตรงไหนล่ะ
คนดูบอกแล้วโอเค
1 hour later.
แต่ลงมาก็ตายอยู่ดี ดูดิดูดิ ข้าพเจ้า
เรายิง มันไม่โดน
เจนี่เจนี่ ตีไม่เข้าอีกเอื้อ
ต้องเคลียร์ลูกน้องว่ะตะวัน
เอื้อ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 ฮ่าฮ่า อุ้ยขนาดเราหดนะเฮ้ย ใจเย็นโอ้ย มันมีระเบิด ในน้ำหายแล้ว
อ๋อตะวัน
อะไร
มันมี Eye of Ender เอ้า มี Eye of Ender แบบอันนี้ตัว
อะไรอะไร
แบบพิเศษอ่ะ นี่มันตามหาบอสได้ตัว
อย่าพึ่งอันนั้นเรามาตีอันนี้กันอ้ว ดูเท่ เขาคือนักผจญภัยชั้นพิเศษอ้ว
เยี่ยตะวัน กูเห็นมันกองอยู่ตรงนั้นแล้วหน้าใสมากเลย
ว้า อยู่นี่ซะ
ปรับเช้าได้ไหม
ไม่ได้มันไม่เท่ เอื้อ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  โอ้โชคดีจริงที่เอาแอปเปิลทองมา
ผมไม่ได้ฟาร์มเอาแอปเปิลทองมา
เจนี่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  น้ำมาน้ำ
ยิงสนับสนุนให้อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นพ่อมดที่น่ากลัวจัด เฮ้ยเลือด น้ำ
เอากำลังไปช่วยแล้ว
โอ้ย
เราหาทองเราหาทองอุ้ยอุ้ย
เป็นไงคนแรงเลยนะ เป็นไงความรู้สึกตอนโดนทับ โอ้ย เป็นไงนับ โอ้ยเขารู้สึกว่าเขา กินได้ น้ำระวังนะน้ำมันโหดจัด
เป็นการเลือกสถานที่ที่ได้แย่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา
เข้าทางมันจัดอะ เจนี่ปั๊บ เอื้อ เปิดทางซะเปิดทางให้ข้าซะ
เกลียดลูกน้องมันว่ะ
อัศวินน้อย โอ้ยเกียวตันที่เสียหน้าคาสุดละ ไปก่อน โอ้ย โอ้ย
กันถึงก็คงไม่จบไม่สิ้นมันต้องตีบอสเว้ย
ใช่มันต้องตีบอส มันคือ
โอ้โห
ก็ผมใช้เวทแบบนี้ได้นะเว้ย เขาจะเปรียวให้สุดเลย
อุ้ยเขาตีแมลงอยู่ มันแพ้ดาบศักดิ์สิทธิ์มันแพ้ดาบศักดิ์สิทธิ์
อุ้ย ได้
มันแพ้ชาศักดิ์สิทธิ์
เอื้อ ตกจากที่สูง
ให้มันชาร์จไว้
ที่ไหนของข้า โอ้ยศพข้าอยู่ไหน
ฮะ โคตรโหดอ่ะ
นี่คือสิ่งที่แม็กพยายามพิชิตสินะ ว้ายว้าย มายังมายังมายัง
โหดไหนเหี้ย
เจอนี่ไปสตันไปก่อน เอื้อโอ้โหย เออนี่คือนักเวทที่เขาใฝ่ฝันสินะ
เฮ้ยอย่ายกเขาขึ้น อันนี้โซกินอูปะครับ
เออ เหมือนว่าจะ
โอ้อีกแล้ว
เหมือนจะเป็นซองจินอูอีกเวอร์ชันนะครับ
นี่โซกินอูตายแล้วใช่ไหม
ไม่อันนี้คือ ทหารของซองจินอู ในภาคโลกที่ปรากฏออกมา
นี่ อ๋ออันนี้ภาคพิเศษปะ
ไม่ดิไอภาคพ่อนั่นแหละ ที่มันออกมาตอนจินอูกำลัง ขี่ไวเวิร์นไปช่วยน้องอ่ะ เฮ้ยมันจะเปลี่ยนร่างเหรอ ไม่นะ
ไม่มันยกขึ้นเฉย
ปั๊บ ตัน
ๆอี ไม่ใช่เวทมนต์มันช็อตเลยเหรอ
โอ้ย น้ำเขาเหลือครึ่งหลอดแล้วเร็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 ว
มันใช้เวทมนต์ ทีเดียวตายเลยเหรอ มันเขาโดนบังคับตายอ่ะ
เอื้อ คือเวทมนต์มันโหดเว้ย
เหมือนเขาโดนบังคับตายเลยตะวัน
นั่นแหละ บอกแล้วมันคือบอสที่โคตรยาก
อีเหี้ย เหมือนโดนบังคับตายของจริงเลยตะวัน
อะไร
โอ้ยอะไรอะไรอะไร
อะไร อะไรอะไรฟังอะไร อ่ะ
เออเธอจากเวียนว่ายตายเกิด
อะไรอ่ะ มันคือพลังอะไรอ่ะ
กูนอนก่อนตะวัน
ไอ้พลังเมื่อกี้เป็นโคตรน่ากลัว
1 hour later.
ว้ายอย่ามาตีคอย เจ้าเฮ้ยเจอสิ่งนี้ไปอุ้ยเลือดเหรอทำไมเลือดเต็มวะ
มันฮิวตัวเองได้
ไอ้น้ำ ไม่ใช่ว่าเป็นแท้งเหรอน้ำ
อะไรกูนักธนูเหี้ย
เอ้ยเขาคือน้องเวท น้ำมันตีมันดิเขาเอ้ยได้น้ำมันตีมันเขาเคลียร์ทางให้
โอเคโอเค
มันมีทุกพลังอยู่ในตัวเลย เขาเคลียร์ให้เขาเคลียร์ให้เคลียร์ได้
ตอนนี้ของการนมมาก
กำลังเคลียร์ เอ้ยน้ำรีบปีนขึ้นมา ว้าว10 นาทีเหรอใครให้กินเบียร์เนี่ย ว่าถ้าดาบนี้ต้องดีกว่า
อ้าว
เขาแทงให้เขาแทงให้ คิดว่าเท่เหรอ สิ่งเดียวที่แพ้คือตอนจับลงดินแค่นั้นแหละไม่ใช่อะไร โอ้โคตรเท่เลยพี่ยอมแล้ว ยอมแล้วพี่ยอมแล้วเท่มากพี่เท่มากเท่ที่สุดในโลกเลย เอาดิเอาดิ ไอ้มันของจำเป็นจัดอะ
สี่ หุยธนูเขาแรงธนูเขาแรง ตอนธนูเขาแรงธนูเขาแรงมาก
ได้ได้ได้ เออเขาแทงให้เขาแทงให้
skill มาละ เฮ้ย
เออใช่ต่อให้มันตายมันก็จะมีอีกร่างนี่ อ๋ออ๋อเจ็บนะเว้ยเจ็บนะ มาดิ ติดสตาร์ทไป ที่เปลี่ยนร่างได้แล้ว
ธนูเขายิงแรงมาก
ดาบของแรงเหมือนกันไม่เป็นไรเอาใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยเปลี่ยนร่างแล้ว ได้ มันเปลี่ยนร่างแล้ว มันไม่มีคาถาในตัวแล้ว ขอให้หยันโดนตีอ่ะ ไม่เห็น
โดนหักคอ
เออ
เวลเวล
มา โอ้ยใกล้จบแล้วมันใกล้จบแล้วไอ้
มันวับมันวับลงมามันวับลงมา
เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเปล่า เอออุ้ย ไอ้น้ำ เห็นแล้วอุ้ย
หาเบียร์อยู่
น้ำมืด
หาเบียร์
ตีไม่เข้าตีไม่เข้า
เฮ้ยเขาเจอมาแล้ว อย่าทำอะไรกูอย่าทำอะไรกู
ตีปั๊บ ปั๊บ เอาหายเฮ้ยปั๊บกลับมาคืน มันถูกซ่อนตัวไว้ เขาบัฟให้ตัวเองได้ เร็ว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  บัฟให้ตัวเอง อีเฟดมาแล้วอีเฟดมาแล้ว
โอ้เลือด
ไอ้ skeleton มันคานแล้วมันคานแล้ว
400เลยเหรอ
ว้าย มันใกล้จบเหตุแล้วมันใกล้จบเหตุแล้ว ปั๊บ โอ้โหแรง ว้าย โอ้โหโคตรแรง สตันไปซะซัด เอ้ย เจ้าจงมอบคาถาของเจ้าให้ข้าซะ
สู้ได้จริงๆเลยเฮ้ย
คาถา มาแล้ว เอ้ยอย่าตีดิ สัตว์เลี้ยงของเขาเว้ย
ฉันเลี้ยงเองมันดูไม่เป็นมิตรเลยว่ะตะวัน
<laughs> เอ้ย
เฮ้ยอย่าตามกู
เราได้เวลาจบซีซั่นกันหรือยังครับคุณน้ำ
แต่เขายังไม่รู้อะไอ Ender Pearl นั่นอะทำยังไง เอายังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างนี้ต้องลองตะวัน มันจะพาไปไหน งั้นจะเสก แน่ๆมันมี Ender Pearl 2อันอะ เอาเดี๋ยวเขาปาไปเรื่อยๆดูดิ
โอ้ยเมื่อย ฮะ อย่าพึ่งนะ
เนี่ยมันปาได้ตัวตะวัน
เฮ้ย <coughs> เราตามไปดิ
มันมีหลายแบบเลยตัวเหี้ย
เอาแบบที่มีก่อน โอ้โห
มันปา โอ้โหตะวัน
น้ำทำอะไรแบบนี้
ดูที่มันเปลี่ยนทิศไหม
โอ้ย
ต้องลองต้องลอง
มันจะแดกเพื่อน
เฮ้ยมันเปลี่ยนทิศ หรือเปล่า เฮ้ยมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนตะวัน
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
แถวๆนี้แหละ เฮ้ยตะวันตรงถ้ำนี้นะใต้ถ้ำนี้ใต้ถ้ำนี้
ใต้ถ้ำนี้จะมีอะไร ตามไปเลยเอ้ยอุ้ยอะไร อุ้ยน้ำพับตามมาเลยก็ได้นะอย่าเพิ่ง
นี่มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยคือ เดี๋ยว เฮ้ย ตะวัน เฮ้ย
สายลับดวงตา
สายลับของดวงตา
อะไรอ่ะ เป็นเขาว่าไงสายลับของดวงตาอุ้ยข้างๆเราอะโคตรสวยอะ
เฮ้ยพาไปห้องนึง
เฮ้ยเจอแล้ว น้ำ โอเคทุกคน อย่าเพิ่งเราเข้าความหาย <coughs> น้ำมาไหน
อุ้ยตะวัน
อะไร
อุ้ยไม้กระทา
ของดีเลย
หนึ่งคน ไหนห้องไหน
เอาละครับทุกคนเราไปเจอกันแล้วนะครับ น้ำไปไหน ไม่น้ำไปไหน ตามผมมา
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเดินมั่วดิมาดาม
อ๋อมาอยู่ตรงนี้ตะวัน
ใช่
มันไม่ใช่บอสตัว
บอส
บอสอะไรมันไม่ใช่
ก็ตามมา
เหรอ
นี่ไงห้องนี้ ได้ยินดีต้อนรับครับท่าน เฮ้ยไก่แล้วเฮ้ยผิดอันหรือเปล่าเฮ้ยลองดิ มีกี่อันอะ
เฮ้ยมันใส่ได้หลายอันตัวตะวัน
ลองใส่ดิ
เฮ้ยเขามีอีกอันเขามีอีกอัน
ใส่นี่แทน
อันนี้ของท้องทะเล เฮ้ยตะวัน
ใส่อันเดียวกันดิ
มันใส่อันเดียวกันไม่ได้
เฮ้ยแปลว่า
เฮ้ย
เอาจริงดิ
กูว่าแปลกๆกูว่าแปลก
เอาจริงดิ ทุกคนครับ เรามาไขคดีนี้ด้วยกันเกมโหมดกัน เราไปด้วยกัน มันจะคืออะไรเนี่ยเพราะมันไม่ธรรมดาแน่นอนอะ
ๆจุดจบวัดตะวัน
ฮะ
เยี่ยคืออะไรอยู่ๆเขาไม่ได้เข้าแต่มัน
เขาหน้าความจุดจบ
teleport เขามา
เขาก็มาแล้ว ก็หน้าจุดจบอะไรอะ โอ้ เสียงระฆัง ระฆังตีดัง นับพาขึ้นไปหน่อยดิ
ฮะ
ขุด
นี่พี่เอ็กเขา
เอาขุดไม่ได้
เยี่ยมีเสียงตีระฆัง นี่ตะวัน
ไม่เขาขุดไม่ได้ อ๋อขุดได้แล้วราคาผิดหมด เดี๋ยวดู
อุ้ย โอ้โหตะวันนี่ไงมังกร
โอ้ย ไหน
โอ้โหโอ้โหตะวัน
ระวังตาดีๆนะเพื่อนอย่าไปมองเลยเพื่อนเสียงระฆังมาจากไหนอะ เรามาเจอจุดจบแล้วเอ้ย
ไม่ไกล ไม่ไกลไม่ไกลนี่แหละตะวัน
เราไปดูเสียงระฆังกันดีกว่า อุ้ยอุ้ยเริ่มเสกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
คืออะไร
<coughs> อุ้ยมันระเบิดแบบนี้เลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อย่างช้าป่ะตะวัน ทำลายได้ไหมเนี่ย
จะทำอะไรอ่ะ ใช้มือปกติใช้มือปกติใช้มือปกติ
ตีไม่ได้
ไม่ได้
ไม่นะหนูตีไม่ได้
ชี้หายแล้ว เตรียมธนูไว้ให้ดี
โอ้มังกรมังกรมังกร
อ๋อ มันก็ปกติ
โอ้
ไอ้มังกร
เหี้ยอลังการเจียว
ตัวอย่างเล็กอ่ะ
เดี๋ยวมันจะลงมาไหม
เขาไม่รู้ อุ้ยเอ้า
ยิงโดนด้วย
หายไปไหนหมด
เฮ้ยเอ้าตะวันไปไหน
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่
ลงมาดิลงมาดิ มาวางไข่ดิมาวางไข่
มันไม่ลงมาหรือเปล่า
<coughs> แล้วเสียงระฆังนะ
ฉากอลังการจัดเลยเฮีย
นอน เมื่อก่อนไม่มีการปรับแต่งนะครับ
ในคงต้องขุดลงไปละ คงต้องทำลายที่ฮิวก่อน
ใช่ทำอะไรกัน
เดี๋ยวกูทำลายเอง
อยากได้ธนูมากเลยตอนนี้ ในตัวมีธนูไหมเอ่ย มีแต่ใกล้พังแล้ว ถือว่าใช้ได้ เอ้า ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไร
อะทำอะไรแล้วโดนสายฟ้าเหรอ เออใช่ทำอะไรแล้วโดนสาย อะไร ใช่ทำอะไรให้หมดน้ำทำอะไรให้หมด
ไอ้เหี้ย
อะ ที่ใช้ อุปกรณ์ที่ใช้ทางเวท
เฮ้ย
ทำไมพี่มีธนูแล้วพี่ไม่ใช้
วันมาดิ จังหวะ ไม่รู้ เอ้ยใช้ก็ได้
โอ้ย Enderman เปลี่ยนไป <laughs> มันไม่ Falcon มันตามมาถึงนี่หรือว่าเสกขึ้นมากันแน่
ฟอลคอนมันตามไม่มันเสกมาเลย
ถ้ามันตามมาถึงนี่มันเกิน อะโดน warp อะ ถูกกัดแล้วโดน warp คือ ได้พลังแล้ว กลับมาคืนแล้ว เขาอิ่มแอปเปิลทองแล้วเนี่ย
พี่บังผมอะ
ครับ
รออยู่นั่น
อ่ะ
อ่ะ
ข้าคือเพน ข้าคือเทพเจ้า พวกเจ้า ตายไปให้หมด